สวัสดีครับจะไปไหนกันครับ
อ๋อวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครับจะมาล่องแพ
ครับ ตรงนี้เป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับครับ
ล่องแพนี่ล่องไปทั้งคืนเลยหรือว่าไปเฉพาะครึ่งคืน
อ๋อก็ประมาณไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อแล้วก็กลับนะครับ
ครับครับ
ครับหวังว่าคงจะสนุกสนานนะครับ ครับและวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอ้วนหรือว่าอ้วนโจ๊กนะครับซึ่งเขาเป็นพ่อค้าขายโจ๊กอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นโจ๊กที่อร่อยนะอยู่ที่ท่ารถสายสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีฮะ ก็ ขอสวัสดีคุณอ้วนหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ วันนี้คิดยังไงฮะล่องแพครับ
เอ่อคือว่ามันเป็น กิจกรรมคือว่าหนึ่งปีได้มาเที่ยวกับลูกๆเพื่อนๆพี่น้อง
อ่าลูกหลาน ครับ
ร่วมกันคือว่าเราเหมือนกับให้นัดกันเอาวันเกิด
ครับ ครับ
วันเกิดผมเนี้ยเป็นเป็น
ครับ เป็นตัวตั้ง
เป็นวันนัดครับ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 
เป็นตัวตั้ง จะมีผู้มาร่วมกิจกรรมนี่มากน้อยแค่ไหนฮะ
ไอ้ ก็แล้วแต่มันแต่บางครั้งมันก็ถ้าเราอ่าบางครั้งอาจจะมีลูกหลานอย่างต่างประเทศก็มาร่วมด้วยครับ
มากบ้าง อาจจะมี ครับก็ขอให้มีความสุขนะครับ
ครับครับครับ
ครับ
และยังห่วงห่วงใย ฉันนั้นเป็นคนผิดเองและพลั้งพลาดไม่มี
กินดีกว่านะครับ
อวยพรวันเกิดให้พ่อผมครับวันที่เก้ากรกฎาคมวันเกิดพ่อผมวันนี้วันไม่ได้จัด ขอให้พ่ออ้วนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรง อายุยืนนานแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานจนช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมเขาว่ามีความสุขมาก
เห็นลูกหลาน
ที่มีลูก
ลูกหลาน
เพื่อนฝูง มา คือ พูดพูดไม่ออกว่าวันนี้มีความสุขมาก
ขอให้ลูกหลานมีความสุขด้วย
ก็
ขอให้เพื่อนๆลูกๆ
ลูกหลานมีความสุขแน่แต่ผมก็ในใจผมก็ มีความสุขที่สุดวันนี้
แล้วฝาเป๋า
แต่งานวันนี้ ลูกผมก็ มาครบแต่ก็ งานนี้ถ้าไม่ขาดไม่ได้ก็ต้องคือ สอนอมรแม่ หัวเรือใหญ่หัวเรือใหญ่หัวเรือใหญ่เชิญสอนหน่อย เชิญเชิญสอนหน่อย
โอ้ยว่าเป็นยังไง
รอรอ
เอาอวยพร
รอ
วันที่เก้าย้อนหลัง
ลูกชายเอ้ยลูกชายลูกชายอาเด้ย
ย้อนหลังมาเลยป๋า
อวยพรให้
เอ็มไปไหนลูก
พ่ออ้วนมีแต่ความสุข
อาเด้ย
ตลอดไปแล้วก็ แม่มีความสุขตลอดไปด้วยครับ เอ่อ ป๋าอ้วนโจ๊กซิ่งจงเจริญ
ป๋าอ้วนจงซิ่งจงเจริญ ป๋าอ้วนจงซิ่งจงเจริญ ป๋าอ้วน